จึงได้แปลงกายเป็นชายหนุ่มหญิงสาว พร้อมนำดอกบัวไปถวาย พระพุทธองค์จึงแสดงธรรมโปรด และได้ประทานเส้นพระเกศาแก่พญานาคเก็บไว้บูชา พญานาคจึงได้สร้างเจดีย์ประดิษฐานเส้นพระเกศาไว้บนภูเขาลูกนี้ และเรียกภูเขาลูกนี้ว่า ดอยเส้นเกศ ต่อมาได้เรียกเสียงเพี้ยนเป็นดอยสะเก็ด ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้คือวัดพระธาตุดอยสะเก็ด พระอารามหลวง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ หนองบัวพระเจ้าหลวง แม่กวงเขื่อนใหญ่ ห้วยฮ่องไคร้ศูนย์ศึกษา ล้วนนานาหัตถกรรม ตำบลเชิงดอย เป็นที่ตั้งของวัดพระธาตุดอยสะเก็ด พระอารามหลวง เป็นวัดที่อยู่บนเขาสูงประมาณ ห้าร้อย เมตร มีป่าไม้ตามธรรมชาติ ร่มรื่นตลอดปี สามารถชมวิวทิวทัศน์ของอำเภอดอยสะเก็ดได้ หนองบัวพระเจ้าหลวง สระน้ำขนาดใหญ่ แหล่งท่องเที่ยวที่รื่นรมย์ ในอดีตในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่ เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีแห่งประเทศเดนมาร์ก เสด็จพระราชดำเนินเยือนหนองบัวพระเจ้าหลวง เกิดเป็นภาพเก่าในอดีต อันเป็นความทรงจำที่ทรงคุณค่า ตำบลสันปูเลย เป็นแหล่งผลิตไม้แกะสลัก ผลผลิตแห่งภูมิปัญญาของชาวเชียงใหม่ ที่ขึ้นชื่อถึงความปราณีตสวยงาม ส่งผลให้เป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวจากหลากหลายทั่วสารทิศ และยังมีวัดสันปูเลยสิริเวียงแก้วที่สวยงามสะอาดน่าเยี่ยมชม ตำบลลวงเหนือ ชุมชนไทลื้อ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพมาจาก สิบสอง ปันนา ทางตอนใต้ของมณฑลยูนานประเทศจีน เมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ในช่วงสมัยของพระเจ้าแสนเมืองมาง กษัตริย์ของราชวงศ์มังราย แห่งอาณาจักรล้านนา ตำบลป่าป้อง ชื่อชุมชนป่าป้องมาจากประวัติบรรพบุรุษของชาวไทยเขิน บ้านป่าป้องกลุ่มแรกได้อพยพลงมาจากบ้านป้อง เมืองเชียงตุง แคว้นฉาน ทางตอนเหนือของประเทศพม่า สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เครื่องเคลือบดินเผา เชียงใหม่ศิลาดล โดยคุณทัศนียะจา ตำบลสง่าบ้าน เต่าหลวงสตูดิโอ ผลิตภัณฑ์เซรามิกของคุณอัญชลีแก้วดวงทิพย์ โดยอาศัยแรงบันดาลใจจากสิ่งต่างๆรอบตัว เช่นใบไม้ ต้นหญ้า หรือกระทั่งช้าง สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทย ไฮไลท์อยู่ที่การเคลือบน้ำขี้เถ้า เนื้อละเอียดลงบนผลิตภัณฑ์ เมื่อผ่านกระบวนการเผา ทำให้มีสีน้ำตาล earth tone ที่สวยงาม แข็งแรงทนทาน แถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ตำบลตลาดขวัญเป็นแหล่งผลิตแคบหมูใหม่สดสะอาดกรอบอร่อย ผลิตจากหนังหมูคุณภาพ ที่ได้รับการคัดสรรมาจากผู้ประกอบการ ส่งตรงถึงลูกค้า ที่ผ่านมาตรฐานโอท็อปอันดับต้นๆในจังหวัดเชียงใหม่ ตำบลสำราญราษฎร์ได้อัญเชิญไอ้ไข่มาประดิษฐานไว้ที่วัดสันมะเกียง เพื่อให้ชาวบ้านและผู้คนที่ต้องการที่พึ่งทางจิตใจ ได้มีโอกาสเข้ามากราบไหว้ และขอพรตามที่ต้องการ แบบขอได้ไหว้รับ และยังมีโคกหนองนาแห่งศรัทธา วัดสันมะเกียงไว้ให้เยี่ยมชม ตำบลแม่คือมีศูนย์ศึกษาลานทอผ้าที่วัดเทพนิทาราม โดยการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ ผ้าฝ้ายทอมือด้วยกี่กระตุก เป็นผ้าฝ้ายที่ใช้เส้นด้ายจากฝ้ายแท้ ทอด้วยกี่กระตุก ทำให้เนื้อผ้ามีความคงทน แน่น เมื่อซักแล้วไม่หดไม่ยืด มีลวดลายเอกลักษณ์ประจำถิ่น ตำบลตลาดใหญ่ เป็นแหล่งปลูกแตงไทย แตงไทย แตงลาย แตงลายตำบลตลาดใหญ่ มีเอกลักษณ์คือรสชาติกรอบ นุ่ม หอม หวาน ผิวสดใส ตำบลแม่หอยเงิน เป็นแหล่งชุมชนที่น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ดังคำขวัญที่ว่า กระเทียมหอมหัวใหญ่ ผลแตงไทยฉ่ำหวาน งานจักสานท้องถิ่น ชมถิ่นวัดพัฒนา ตำบลแม่โป่ง ป่าชุมชนบ้านต้นผึ้ง ตำบลแม่โป่ง ได้จัดทำโครงการ คุณดูแลป่า เราดูแลคุณ จึงก่อให้เกิดผลิตภัณฑ์จานชามจากใบไม้ ภายใต้แบรนด์ ป่าต้นผึ้ง ตำบลป่าเมี่ยง เป็นที่ตั้งของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และเป็นแหล่งน้ำแร่น้ำพุร้อนธรรมชาติที่เกิดจากที่ราบลุ่ม ซึ่งล้อมรอบไปด้วยนาข้าว ตำบลเทพเสด็จ กาแฟเทพเสด็จ เป็นกาแฟคั่วสายพันธุ์อาราบิก้าที่ปลูกบนที่สูง มีภูมิอากาศหนาวตลอดทั้งปี ทำให้ผลผลิตกาแฟอาราบิก้าของตำบลเทพเสด็จมีกลิ่นหอม เป็นเอกลักษณ์ของกาแฟเทพเสด็จที่สามารถขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดเชียงใหม่
บัดนี้เป็นต้นไป ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงรำวงประยุกต์จากคณะรำวงประยุกต์เทศบาลตำบลสันปูเลย อำเภอดอยสะเก็ด ที่ร่วมกันเป็นตัวแทนประกวดรำวงประยุกต์ท้องถิ่นท้องที่ ในงานฤดูหนาว นางสาวเจียงใหม่ และงานโอท็อปของดีเมืองเจียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญทุกท่านมาสนุกสนานม่วนงานสนเล้ากับหมู่เฮาได้แล้วเจ้า